ใครไม่อยากใครไม่ออกเสียงอด
ทำยังไงถึงได้
มาแล้วเจ้าของรางวัลนี้บอกมีอะไรบ้างแหละพี่จุ๋มพี่จุ๋มมีอะไรตั้งเกมอะไรไว้ไหมครับ
ทำไงอ่ะ
อ่าไม่มีอ่า
เดี๋ยวจะยกให้เป็นหน้าที่อ้อม
อ่าคุณอ้อมอ้อมน้องอ้อมมีอะไรกับรางวัลสี่ชิ้นนี้ของพี่จุ๋มอ่า
หนึ่งสองสาม
กี่ห้า
สี่
ห้าเจ็ด
ห้าชิ้นอ่าห้าชิ้นใครจะได้ไป
ห้าชิ้น
นะครับ นี่นี่ทำเอ่อด้วยมือตัวเองเลยใช่ไหมประดิษฐ์ด้วยมือตัวเองไม่ได้ซื้อมานะครับอ่านี่ หาไม่มีนะครับ คือ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของที่ซื้อซื้อก็ธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นของที่เราประดิษฐ์เองเนี่ยจะมีคุณค่ามากนะครับนะครับ <laughs> โอเคอย่างนั้น
ใครอยากได้บ้างคะ
อ้อมลองดูอ้อมจะเล่นเกมอะไร
เกมไงเกมไงอ้อ
ใครอยากได้บ้างคะ
เล่นเล่นเกมไงรีบรีบเล่นแล้ว
รีบเล่นแต่จะนอนกันแล้วเหรอ
ขอ ขอขอของเยอะต้องรีบแจกครับแจกแจกพัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปบังแดดบังฝนได้
อ่า งั้นก็ ต้องหาเป็นผู้โชคดี
อ่า
มีอะไรบ้าง
ผู้โชคดี
ใครมีถุงยางอยู่ในกระเป๋า
โอ้
พี่ชายใหญ่ ใช้เป็นโจทย์เปล่า
ใจใหญ่มี
ใช้เป็นโจทย์ได้นะ
ใครมีถุงยางอนามัยอยู่ในพกติดตัวมา
ไม่มี
ชูขึ้นอุ้ย
เฮ้ยมีจริงๆด้วย มีด้วย มีด้วย มีด้วยครับ
ขอโทษค่ะสุภาพสตรีค่ะ
มีฮะมีมีจริงๆฮะมีจริงๆครับ
อ้อมบอกอ้อมบอกพี่ชายใหญ่ว่าอ้อมเคยคิดโจทย์แต่อ้อมไม่กล้าเล่นไง แต่มาวันนี้อ้อมไม่ได้เป็นไกด์
คุณเหมียวยก
มีจริงไหม
คุณคุณเหมียวยกมือนี่มีจริงๆไหมครับ
รอด บัตรก็ไม่ได้แขวนเอารอด
มีจริงไหมครับคุณเหมียว
มีมีมีกำลังหาอยู่
นี่ ค้นใหญ่เลยเอ๊ะฉันเอาไว้ไหนวะ เอ๊ะเอ๊ะรู้ใช้ไปแล้ววะ
<laughs>
อ๋อเราเป็นที่ระลึก
อ๋อ
น้ำท่วมเอามาใส่มือ
มาใส่มือถือ
เออกูดไอเดีย
โล่งอกโล่งอก
ฮะ
เออ
ชาร์จได้ด้วย
เจออยากเจออยากขอดูหลักฐานหน่อยครับ
ไม่ต้องเอาออก อะไรนะไม่ต้องเอาออกชาร์จได้ด้วยไม่ต้องเอาออกทิ่มทะลุเข้าไปเลย
เอา
นั่นสลาสิทธิ์
อ่าน อาเซต
เอารายการต่อไป
นี่ถ้ามีนี่ฮาจริง